เอาเลยครับวันนี้นะครับก็ได้มาพูดคุยกับพระอาจารย์เบ๊นซ์นะครับได้รู้จักประวัติคร่าวๆของวัดราชาธิวาสด้วยวันนี้นะครับอยากให้ทุกท่านได้มาชื่นชมความสวยงามของวัดราชาธิวาสเพราะว่านอกจากจะพระอาจารย์เบ๊นซ์จะอยู่ที่นี่เนี่ยยังมีโบราณสถานโบราณวัตถุที่มีความสวยงาม
ใช่ใช่
และวันนี้นะครับถ้ามาถึงที่นี่ต้องห้ามพลาดมาที่พระอุโบสถ
ใช่
เพราะด้านหลังพระอุโบสถเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพระอุโบสถที่สวยงามมากผมไม่ค่อยเห็นศิลปะแบบนี้จากที่ไหนถือว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นศิลปะของพระอุโบสถที่เป็นแบบนี้พระอาจารย์ช่วยเล่าในเรื่องของศิลปะสถาปัตยกรรมของพระอุโบสถหลังนี้หน่อยครับว่าเป็นมายังไง
ใช่ อ่ะ
ครับ
เอาเล่าพอสังเขปนะ
ครับ
ว่า วัดราชาธิวาสเนี่ยได้รับการบูรณะครั้งใหญ่เลย
ครับ
เรียกว่าเกือบจะทั้งวัดเลยจากรัชกาลที่5ในสมัยรัชกาลที่5 สร้างใหม่เกือบทั้งวัดหลายๆอย่าง
ครับ ครับ
โดยมีนายช่างใหญ่คือกรมนฤทธิ์
ครับ
นะเป็นครูใหญ่ของสยามประเทศเขาเรียกว่าสมเด็จครู
ครับ
ก็คือกรมนฤทธิ์นั่นเอง
ครับ
ตัวอย่างฝีมือที่ท่านฝากไว้ก็คือนี่พระอุโบสถหลังนี้
ครับ
เป็นศิลปะแบบขอม
โอ้โหสวยงาม
นะเป็นศิลปะแบบขอม
ครับ
มีเสาหงส์อยู่ด้านหน้า
ครับ
แบบรามัน นะมีเสาหงส์ด้านหน้าแบบรามันและด้านในก็มีทั้งพระประธาน เรียกว่าพระสัมพุทธพันนี
ครับ
คือจำลองพระสัมพุทธพันนีองค์เดิมซึ่งเป็นพระประจำของรัชกาลที่4ซึ่งปัจจุบันอยู่ในพระบรมมหาราชวัง
ครับ
สร้างเอาไว้ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5และองค์นี้องค์จำลองนะ
ครับ
แล้วก็ประดิษฐานเป็นพระ พุทธรูปประจำพระอุโบสถภายใน
ครับผม
โดยที่พระพุทธรูป ที่เป็นพระประธานประจำอุโบสถเดิมที่ประดิษฐานคู่วัดนี้มากว่า600ปีก็ยังคงอยู่ในอุโบสถเดียวกันด้วย
เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปรับชมด้านใน
ได้เลย
ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนแต่ณวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าที่เห็นอยู่ที่เป็นเสาหงส์ซึ่งเรามักจะเห็นในวัดที่เป็นวัดมอญ
ใช่ วัดมอญ
วันนี้พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าจริงๆวัดนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับความเป็นมอญอยู่พอสมควร
มีความเกี่ยวข้อง
มีความเกี่ยวข้องยังไงครับ
เพราะว่ารัชกาลที่4เนี่ยท่านได้รู้จักกับพระรูปหนึ่งโยมก็คงจะเคยได้ยินนะคำว่าวัดลิงขบเนี่ยนะ
ครับ
ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำกับวัดราชาธิวาสเนี่ยนะก็คือวัดบวรมงคล
ครับผม
ซึ่งเดิมเนี่ยสถานที่นี้เป็นที่จำพรรษาของพระรามัน ที่มาจากแผ่นดินเมืองมอญมากในอดีต
ครับ
ก็จะอยู่ที่วัดลิงขบแห่งนั้นรัชกาลที่ 4 ท่านอุปสมบทที่พระบรมมหาราชวังภายในวัดพระแก้ว
อืม
จากนั้นปรนนิบัติดูแลรับใช้อาจารย์คือพระอุปัชฌาย์ตามธรรมเนียมทางพระธรรมวินัยครบแล้วท่านก็มาจำพรรษาที่นี่
ครับ อืม ครับ
ได้เรียนรู้ศึกษาพระธรรมวินัยพระไตรปิฎกต่างๆแล้วก็ได้
อืม
ศึกษาจากพระสุเมธมุนีทราย เจ้าวาดวัดลิงคบในขณะนั้น
ครับ
จึงทำให้เกิดแรงบันดาลใจและเป็นที่ปรึกษาในการตั้งคณะธรรมยุตขึ้นมา
อ๋อ ครับผม
นี่เป็นจุดเริ่มต้นของพระมอญที่มีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับวัดนี้
โอ้โหนี่จริงๆมีประวัติความเป็นมาเยอะแยะมากมาย
ใช่ ใช่ รวมถึงความเป็นมอญที่
นะฮะ
สถิตอยู่ในวัดราชาโดย ไม่อาจจะลบล้างได้เลยก็คือ ร่องรอยจารึกภาษารามัญ
ครับ
อยู่ที่ฐานผ้าทิพย์ขององค์พระสัมพุทธพันนีนี้ด้วย
อ้าวเดี๋ยวเราไปดูกัน
ได้
เดี๋ยวเราไปดูกันแต่ดูสิครับไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วสุดท้ายเนี่ยพระอาจารย์ที่สืบทอดพุทธคมสายมอญก็มาอยู่ที่วัดแห่งนี้โดยที่วัดแห่งนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระรามันมาตั้งแต่อดีต
ใช่ ใช่ เป็นอดีตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็มีมา
ครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในพระอุโบสถกันครับพระอาจารย์ตามมาเลยครับ
ได้ อันนี้ก็เป็นของเก่าเลยซึ่งเพิ่งบูรณะนี่
อืม อ๋อนี่ก็เป็นเสาเก่าเป็น
เสานี้เพิ่งบูรณะเพิ่ง
ครับ
มาจากอิตาลี
โอ
เพิ่งบูร้ณะใหม่แต่ว่าหงส์นี่เป็นหงส์เก่าของเก่า
ครับครับ
หงส์เก่าเมื่อกรมนฤทธิ์ เพิ่งจะฉลองเขาเรียกว่าทำพิธียกเสาหงส์มีการลำสามถาดตามประเพณีมอญ
ครับ ครับ
เมื่องานฉลองครบ200 ปีนับแต่ทรงผนวดเสด็จประทับที่วัดราชาเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เอง
ครับผม
เพิ่งมีการเฉลิมฉลองใหญ่ไปที่วัดแห่งนี้
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเสาหงส์ที่มีความสำคัญเก่าแก่
มีความสำคัญและมีความเก่าแก่
ครับผม
คู่หนึ่งเลย
โอ้โห
ของประเทศไทยเรา
ครับเดี๋ยวเข้าด้านไหนครับอาจารย์
นะ
โอ้โหเข้ามาในพระอุโบสถของวัดราชาธิวาส โอ้โหสวยงามมากครับพระอาจารย์ครับสวยงามจริงๆครับ
ใช่
วันนี้ถือว่าโชคดีจริงๆที่ได้มาที่นี่ก่อนอื่นเลยเข้ามาแล้วผมเนี่ยเรียกว่า สะดุดตาเลยก็คือในเรื่องของ
อ่า
จิตรกรรมฝาผนัง
อ๋ออันนี้สำคัญมาก
แล้วก็ดูโดดเด่นดูไม่เหมือนที่ไหนอยากให้พระอาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าที่นี่จิตรกรรมฝาผนังมีความโดดเด่นมีความสวยงามแล้วเป็นเอกลักษณ์ยังไงที่ไม่เหมือนที่อื่นครับ
ใช่ใช่ เพราะว่าจิตรกรรมฝาผนังที่เนี่ยนะเราจะสังเกตว่า หน้าของ บรรดา บุคคลต่างๆนะจะดูแล้วไม่ใช่หน้าคนไทย
ครับ อ่าใช่ครับใช่ครับ
นะ เพราะว่าคนที่วาดนี่เป็นช่างชาวอิตาลีนะเป็นช่างต่างประเทศหน้าฝรั่ง
น่าจะออกฝรั่ง ครับ
ใช่เป็นคนวาด
ครับ
โดยใช้เทคนิคการวาดที่ว่าฉาบปูนเปียกๆแล้วก็วาดบนปูนเปียกๆนะแต่ว่าชื่อเฉพาะเขามีอาตมาจำไม่ได้
โอ้โห ครับครับ
นะเป็นช่างที่ เป็นช่างเดียวกับที่วาดรูปในพระที่นั่งอนันต์
ครับ
มีอยู่สองที่ที่ใช้เทคนิคการวาดรูปแบบนี้ระบายสีแบบนี้ก็คือที่วัดราชาธิวาสในพระอุโบสถนี้
ครับ ครับ
กับพระที่นั่งอนันต์
โอ้โห สวยงามมาก
เป็นภาพ มหาเวสสันดร
ครับ
12 กัน ครบ
คือ ครบ12กันเลย
ใช่
คือถ้าที่ผมเนี่ยมีโอกาสได้ไปวัดแทบจะทั่วประเทศเหมือนกันส่วนใหญ่เราจะเห็นจิตรกรรมฝาผนังก็จะเป็นเรื่องราวของทศชาติชาดกหรือพุทธประวัติอย่างนี้แต่ว่าเราจะเห็นในอาจจะเป็นสีฝุ่นบ้างบางที่
พุทธประวัติ โดยมากเป็นอย่างนั้น ใช่ใช่
อาจจะเป็นสีที่เป็นปัจจุบันบ้างบางที่
ใช่
แต่ที่นี่เนี่ยเป็นที่แรกเลย ที่เป็นสีแบบนี้แล้วก็วาดบนปูนแบบเปียกๆเลยและที่สำคัญก็ถือว่าเป็นจิตรกรต่างประเทศอีกด้วย
ใช่ เป็นจิตรกรต่างประเทศ
แล้วก็ ถ่ายทอดออกมาได้อย่างสวยงามคือภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเห็นแต่พอผ่านการถ่ายทอดของจิตรกรที่เป็นต่างประเทศเนี่ย
ใช่
ก็ได้อีกอารมณ์หนึ่ง
ใช่ ได้อารมณ์ความเป็นฝรั่ง
ใช่ครับ
นะวัดนี้ก็จะดูแบบด้านในก็จะมีแต่หน้าคนฝรั่งหน่อย แล้วก็ไม่มีที่ไหนเพราะที่นี่
โอ้โหสวยงาม
เขาเรียกว่าสมเด็จครูก็คือกรมนฤทธิ์ท่านเป็นแม่กองในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัด
ครับ ครับ
ท่านเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่างใหญ่ของแผ่นดินสยาม จึงทำให้ศิลปะต่างๆนี่มีความอ่อนช้อยมี ความพิเศษกว่าที่อื่นในหลายๆอย่างอย่างร่วมสมัย
ครับ
ไม่เหมือนกับยุคต้น
ใช่ครับ ครับ
แต่จะเป็นการผสมผสานระหว่างความเก่าใหม่
ครับ
ได้อย่างลงตัว
ครับครับนี่เป็นยุคในร.5 ใช่ไหมครับ
รัชกาลที่5ใช่
เป็นถือว่าเป็นศิลปะในยุคของรัชกาลที่5นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นความสวยงามในอีกแบบหนึ่งและด้านหลังมาถึงพระอุโบสถ
ใช่
ต้องกราบพระประธาน ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่กับ วัดแห่งนี้วัดราชาธิวาสครับพระประธานองค์นี้ชื่อว่าอะไรครับพระอาจารย์
ใช่ วัดราชาธิวาส ชื่อว่าพระสัมพุทธพันนีเป็นการสร้างจำลองพระสัมพุทธพันนีองค์เดิม
ครับ ครับ
ซึ่งพระสัมพุทธพันนีองค์เดิมนี่เป็นพระประจำในหลวงรัชกาลที่4ซึ่งไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนท่านก็จะนำพระสัมพุทธพันนีเนี่ยไปด้วย
ครับ
พอต่อมารัชกาลที่5ท่านได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ใหญ่ในวัดราชาธิวาสแห่งนี้
ครับ
ท่านก็เลยอยากจะสร้างพระสัมพุทธพันนีองค์จำลอง
ครับ
ซึ่งเป็นพระคู่บุญคู่บารมีของสมเด็จพระบิดาเอาไว้ท่านก็จึงสร้างพระสัมพุทธพันนีจำลององค์นี้
ครับ
ให้เป็นพระประธานภายในพระอุโบสถที่ท่านสร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับรัชกาลที่4แต่มีความพิเศษ ของพระสัมพุทธพันนีก็คือว่ามีภาษารามัญอยู่ที่แท่นด้วย
นี่ที่
นะ
แท่นนะครับของพระประธานนะครับ
ใช่ องค์เดิมก็มี
ทำไมถึงมีภาษารามัญอยู่ที่แท่น
องค์เก่าก็มี คิดว่าท่านในพ่อคงจะเป็นอิทธิพลที่ท่านได้รับการ ศึกษาด้านพระธรรมวินัยจากพระสุเมธมุนีสายซึ่งเป็นพระรามัน
ครับ
ก็เลยอยากจะฝากอะไรไว้เพื่อที่เป็นเครื่องระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ท่านว่าเป็นชาวรามัน
ครับ ครับผมโอ้โห นี่ไงครับสวยงามแล้วก็โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นพุทธศิลป์ที่มีความสวยงามมากๆนะครับสวยงามมาก
ใช่องค์นี้ คือตอนนี้เพิ่งได้รับการบูรณะ
ๆครับ
ยังไม่เดือนเลยเพิ่งบูรณะเสร็จกระไหลทองใหม่
อืม ครับผม
แล้วก็ทำฉัตรใหม่
เดิมทีก็อยู่เป็นพระเก่าแก่ตั้งแต่ยุค
รัชกาลที่ 5
รัชกาลที่ 5แต่ว่าเนี่ยเพิ่งมาบูรณะใหม่ก็คือปิดทอง
เพิ่งได้รับการบูรณะใหม่กระไหลทอง
อ่า ครับ เป็นกะไหล่ทอง
ไม่ใช่ปิดแต่เป็นกระไหลใหม่
อ๋อเป็นกะไหล่ทอง
เป็นกระไหลทองคำใหม่
อ๋อ โอ้โหสวยงามจริงๆและที่พระอาจารย์พูดถึงตั้งแต่ตอนที่เราคุยกันที่อยู่ที่กุฏิพระอาจารย์
แบบโบราณ อ่าฮะ
ก็คือนี่ที่เป็นศิลปะ
คือซุ้ม
อันนี้เป็นปูนปั้นใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับผมมีความพิเศษยังไงครับซุ้มนี้
ความพิเศษก็คือว่า เป็นสัญลักษณ์ประจำแต่ละรัชกาลนะ
ครับ
ตอนนั้น5รัชกาล
ครับผม
ก็ประดิษฐานไว้ได้อย่างสวยงามลงตัว
อืมอืม
ด้านบนสุดก็เป็นรัชกาลที่1ช้างสามเศียร
ครับ อ๋อ องค์นี้ใช่ไหมครับอ๋อบนสุดนะบนสุดนะครับบนสุดคือช้างสามเศียรครับ
ใช่ ใช่ นะ แล้วก็ ด้านนี้ก็เป็นรัชกาลที่2 ครุฑยุดนาค
ครับ ครุฑยุดนาคอันนี้ครับ
นะแล้วก็เป็นพระที่นั่งรัชกาลที่ 3 นะ
รัชกาลที่ 3 ครับ
รัชกาลที่4ก็เป็นพระจอมเกล้า
ครับผม
รัชกาลที่5ก็พระคเนศเชิญพระเกี้ยว
โอ
นะ ลง้ตัวพอดีเลย
โอ้โหสวยงาม
เลยเป็นความสวยงาม
ครับ
อย่างลงตัวเลย
ใช่ครับถือว่าเป็นศิลปะปูนปั้นที่มีความสวยงามมากแต่ถ้าใครที่เข้ามาเนี่ยบางคนอาจจะไม่ทราบนี่คือได้กระจ่างเลยนะว่าที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ได้แค่เป็นความสวยงามแต่เป็นเปรียบเสมือนแทนของพระมหากษัตริย์
ทั้ง5 พระองค์เลยขนาดนั้น
ทั้ง 5 พระองค์ของประเทศเรานะครับโอ้โหลึกล้ำมากๆแล้วก็สวยงามจริงๆครับ
ใช่
โอ้โหพิเศษจริงๆครับพระอุโบสถหลังนี้นะครับไม่ได้แค่ด้านนอกเนี่ยเรามองเราดูเหมือนเป็นศิลปะแบบขอมแต่มีความผสมผสานยุโรปนิดๆเข้ามาก็ยังมีความผสมผสานระหว่างไทยกับยุโรปและก็ยังมีแอบแฝงความเป็นรามัน
ใช่ ใช่
ซ่อนไว้โอ้โหบอกได้เลยว่าที่นี่สุดยอดแต่ยังไม่จบแค่นี้ด้านหลังพระประธานยังมีพระประธานองค์ใหญ่เก่าแก่
ใช่ ใช่ ความเป็นมาก็คือว่าในขนาด
เดี๋ยวเราเข้าไปคุยข้างในไหมครับเราเข้าไปดูแล้วคุยต่อหน้า
ได้ได้ ได้ได้ได้
ของพระประธานองค์ใหญ่ด้านหลังเลย
ใช่จะได้เห็นภาพนะ
ได้เลยครับเดี๋ยวตามมาเลยครับเอาละครับตอนนี้นะครับก็เข้ามาเรียกว่าเป็นชั้นที่2นะครับไม่ได้เป็นชั้นบนนะเป็นชั้นที่แบบว่ามีเหมือนมีผนังกั้นนะครับระหว่างชั้นแรกที่เราเดินเข้ามาแล้วพอเดินผ่านผนังกั้นเข้ามาด้านหลังเนี่ยโอ้โหอลังการครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเรากำลังอยู่ต่อหน้าพระนะครับพระประธานที่อยู่คู่วัดแห่งนี้มาอยากให้พระอาจารย์ช่วยเล่าประวัติของพระประธาน
ใช่ใช่ อ๋อ
องค์นี้มีพระนามชื่อว่าอะไรมีประวัติความเป็นมายังไงบ้างครับ
หลวงพ่อองค์นี้ เป็นทั้ง3รูปทั้ง3องค์เลยนะเป็นพระประธานเก่าแก่ที่ประจำพระอุโบสถแห่งนี้มาแต่เริ่มวัดเลย
ครับ อืมครับ
เป็นเก่าแก่ที่สุดในวัดนี้ก็คือหลวงพ่อทั้ง3องค์นี้
ก็600กว่าปี
ใช่600กว่าปี
ครับผม
แล้วก็เมื่อช่วงรัชกาลที่5ได้มีการบูรณะพระอารามครั้งใหญ่
ครับ
ก็ได้สร้างพระสัมพุทธพันนีเป็นพระประธานในโบสถ์แต่ท่านก็คิดว่าท่านไม่อยากจะ เหมือนกับว่าไล่ที่หลวงพ่อองค์เก่าอะนะ
ครับ
ก็เลยหาเทคนิควิธีว่าเราจะทำอย่างไรให้หลวงพ่อทั้ง3องค์นี้ได้ประดิษฐานอยู่ที่เดิม
ครับ
ก็เลยทำเป็น2ชั้น
ครับ
ชั้นนอกกับชั้นใน
อืม
นะก็เท่ากับหลวงพ่อก็ยังอยู่ที่เดิม
ครับผม
ไม่ได้ไปไหน
ยังอยู่คู่วัดยังอยู่ที่เดิมเพียงแต่อยู่ชั้นด้านในเพราะฉะนั้นใครที่มาที่พระอุโบสถต้องเดินทะลุเข้ามาถึงชั้นด้านในนะอย่าอยู่แค่รอบนอกนะครับซึ่งพระประธานองค์นี้มีพระนามว่าอะไรครับ
ใช่ ใช่ ด้านใน ใช่ ใช่ใช่ ต่อมาได้รับพระราชทานนามว่าพระสัมพุทธวัฒโนภาสนะด้านในที่แท่นฐานชุกชีก็บรรจุพระสรีรางคารของสมเด็จพระพันวษาอายิกาเจ้าถ้าเรียกกันแบบง่ายๆก็เป็นย่าของในหลวงรัชกาลที่9เป็นทวดในหลวงรัชกาลที่10 นะเรามาไหว้หลวงพ่อพระสัมพุทธวัฒโนภาส
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
เราก็ได้มากราบย่าในหลวงรัชกาลที่9ด้วย
โอ้โห
นะ
นี่เป็นความลับที่ซ่อนอยู่นะถ้าคุณไม่ได้เข้ามาที่วัดแห่งนี้คุณจะไม่ได้ทราบเลยว่าวัดแห่งนี้มีอายุ600กว่าปีวัดแห่งนี้มีพระพุทธรูปเก่าแก่ก็คือพระสัมพุทธวัฒโนภาส
ใช่ ใช่
ซึ่งอยู่คู่วัดมา600กว่าปีเช่นเดียวกัน
เราจะเห็นได้แบบอยุธยาเวลาเราไปเที่ยววัดต่างจังหวัดวัดในจังหวัดอยุธยาเนี่ยพระประธานในอุโบสถนี่จะไม่อยู่ตามลำพัง
ครับ ครับ
จะอยู่กันเป็นหมู่คณะ
อืม
อยู่มีหลายๆรูป
ครับครับ
ใช่ไหมมีอยู่หลายองค์ใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกัน
อืม ครับผม
เป็นพระประธานทั้ง3องค์
โอ้โห ที่คนที่เขามาขอพรหรือว่า ชาวบ้านประชาชนเข้ามาขอพรนี่ขอเรื่องอะไรยังไงบ้างครับ
โดยมากก็จะเป็นขอเรื่องสุขภาพ
ครับ
เรื่องความสำเร็จในการทำกิจกรรมต่างๆของเขา
อืม ครับอื
ก็จะมาจุดธูปจุดเทียนไหว้พระขอพรกัน
ม ครับ
ทุกวัน
ครับผม
วัดราชาธิวาสเรานี่ถึงแม้จะไม่ได้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปแต่กลิ่นธูปควันเทียนเราก็ไม่เคยมอดดับนะ
โอ้โหครับผมครับครับก็จะมีประชาชนหลั่งไหลมากราบขอพรณวันนี้เชื่อว่านะครับในวงกว้างน่าจะรู้จักวัดนี้มากดียิ่งขึ้นนะครับมากขึ้นแล้วก็มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะ ว่าวันนี้ผมเองได้มาอยู่ที่เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่แปลกใจเหมือนกันที่ตัวเองไม่เคยมาเลยนะครับแล้วพอมาครั้งแรกเนี่ยจริงๆที่นี่มีอะไรซ่อนอยู่มากมายเลยนะครับมีอะไรน่าสนใจเยอะแยะตั้งแต่ประวัติความเป็นมาเป็นที่ที่ก่อให้เกิด ธรรมยุทธ์ครั้งแรก
ใช่เป็นที่สถานที่ก่อเกิด
ครับ
คณะสงฆ์คณะธรรมยุต
ครั้งแรกนะครับแล้วก็เป็นวัดที่พระมหากษัตริย์ถึง2พระองค์นะครับได้มาอยู่ที่นี่จำพรรษาที่นี่โอ้โหสุดยอดนะครับสำหรับวัดราชาธิวาสวิหารว่ากันว่ามีอีกหนึ่งที่ที่พระอาจารย์ภูมิใจนำเสนอมากๆ
ได้มาจำพรรษาที่นี่ อ๋อมี
เป็นศาลาการเปลี่ยน
เป็นศาลาการประเรียนเป็นศาลาไม้สักหลังใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ ครับผม
ที่จำลองมาจากวัดใหญ่สุวรรณารามจังหวัดเพชรบุรี จะวัดราชามาสร้างไว้ในสมัยเก่าที่ว่าใหญ่กว่า
ครับ ครับผม
และใหญ่ที่สุดที่เป็นศาลาไม้ที่เป็นไม้สักทองเนี่ยอยู่ที่วัดราชาแห่งนี้
ครับผม ขออนุญาตพระอาจารย์พาไปชมหน่อยนะครับ
ได้
ได้ครับ เอาละครับตรงนี้มาอยู่อีกจุดสำคัญนะครับซึ่งต้องบอกว่ายิ่งใหญ่สวยงามมากๆนั่นก็คือเป็นศาลาการเปรียญนะครับเป็นศาลาไม้สักนะครับที่ว่ากันว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเดี๋ยวให้พระอาจารย์เบ๊นซ์นะครับเล่าให้ฟังว่าศาลาแห่งนี้พิเศษยังไงแล้วก็ยิ่งใหญ่สวยงามขนาดไหนศาลาหลังนี้ได้สร้างตั้งแต่เมื่อไหร่ครับอาจารย์
ใช่ใช่ สร้างในสมัย รัชกาลที่6นั้น
ครับ
ใช่สร้างเป็นศาลาไม้สักหลังใหญ่ไม้สักทองต้องบอกว่าเป็นไม้สักทองหลังใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ ครับผม
ณตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะ แล้วก็เดิมทีก็คือว่าสร้างเอาไว้สำหรับจะเป็นที่ใช้ในการตั้งศพของเจ้านายชั้นผู้ใหญ่
อ๋อครับ
ในอดีตเพราะว่าสมัยก่อนนี้ยังไม่มีเมนถาวร
ครับ
จะเผาศพตั้งศพเจ้านายผู้ใหญ่ทีนี้ก็ต้องตั้งที่สนามหลวง แล้วก็เจ้านายที่ มี เรียกว่ามีความด้อยทางทรัพย์สมบัติก็มี
ครับ
ไม่ได้รวยทุกคนนะท่านก็เลย
ครับ
ในหลวงท่านก็เลยว่าสร้างอยากจะว่าทำศาลาหลังนี้ไว้เพื่อที่จะไว้ตั้งศพเวลาบำเพ็ญกุศลกัน
ครับ
นะแต่ก็ พอสร้างเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้ใช้งานอะไรไม่ได้ใช้งาน เพราะว่ามีการ เหตุการณ์บ้านเมืองด้วย
ครับ
ตลอดจนมีการสร้างเมนถาวรที่ วัดในกรุงเทพซะก่อน
ครับ
ก็เลยไม่ได้ใช้ ก็เลยกลายเป็นศาลาการประเรียน
ครับผม
เป็นศาลาการประเรียนใช้สำหรับการบำเพ็ญกุศลการทำบุญวันพระ
ครับ
นะก็จะเปิดศาลาหลังนี้ให้เราได้เข้ามาชมกันได้คนทั่วไปเข้ามาชมได้
ครับ
เวลา วันพระก็ 9 โมงเช้า
ครับ
กับเวลา 16 นาฬิกา
ครับผม
ส่วนในพรรษานี่ก็เป็นกรณีพิเศษจะมีการเทศทุกวัน ทุกวัน จะมีการแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระในวัดเนี่ยก็จะหมุนเวียนกันอาตมาก็มีเวรต้องเทศเหมือนกัน
ครับ ครับผม
ในเวลา 19 นาฬิกาของทุกๆวันก็จะมีการเทศก็จะมีผู้คนมานั่งฟังเทศฟังธรรมกันทุกวันในช่วงเวลา
ครับผม
19 นาฬิกา
ครับผม
ตลอดพรรษา 90 กัน 90 วัน ใช่
ครับนอกจากจะมีความยิ่งใหญ่สวยงามแล้วเนี่ยด้านหลังยังมีพระประธานที่ตั้งแต่สมัยในหลวงรัชกาลที่ 7 ท่านมาสร้างไว้ให้
ใช่รัชกาลที่ 7 ท่านได้สร้างแล้วก็ประดิษฐานเอาไว้เป็นพระประจำศาลาที่นี่
ครับ อ๋อ
ใช่เราจะเห็นจากธรรมาสน์โบราณสองฝั่ง
ครับ ครับ
ธรรมาสน์โบราณสองฝั่งนี้เราก็มักจะสงสัยกันนะว่าทำไมมีหลังเล็กกับหลังใหญ่ใช่ไหมศาลา
ครับ
ธรรมาสน์ศาลาเล็กนี่สำหรับเป็นธรรมาสน์เทศ
ครับ
ศาลาธรรมาสน์ใหญ่นี่สำหรับเก็บไว้สวด
ครับ
นะเวลามีงานศพเจ้านายหรืองานศพผู้ใหญ่เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังเป็นธรรมเนียมอยู่ เวลาเทศจบก็จะมีการ สวดรับเป็นการสวดทำนองนะเขาก็จะแยกเป็นสองฝั่งกันอย่างนี้
ครับผมก็เป็นธรรมะที่มีความสวยงามมากๆเป็นเอกลักษณ์นะก็ดูก็รู้เลยครับว่าเป็นธรรมะที่ก็
ใช่ ใช่
เหมาะสำหรับพระผู้ใหญ่ อย่างนี้ไหมฮะพระแบบว่าในยุคนั้นหรือว่าเป็นพระสงฆ์วัดหลวง
ไม่นะ ไม่นะก็เป็นพระสำหรับพระที่ได้รับการอาราธนานิมนต์มาเพื่อที่จะมาทำการสวดนะเป็นการเฉพาะนะ
ทำที่อ๋อ ครับครับครับ ครับผม
ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นพระราชาคณะอะไรไม่ได้เฉพาะเจาะจง
ครับผมครับครับ อ๋อแต่ด้วยศาลาหลังนี้ที่จะสร้างมาเพื่ออย่างที่บอกว่าจะเป็นที่ตั้งศพของเจ้าขุนมูลนายเพราะฉะนั้น
ใช่
สิ่งทุกอย่างที่เห็นอยู่บนนี้เนี่ยก็สวยงามแล้วก็บางอย่างน่าจะเป็น ของที่แบบพระราชทานมาหรืออะไรอย่างนี้ไหมฮะ
บางอย่างก็เป็นของพระราชทานมาโดยมากเพราะแต่เดิมมาศาลาหลังนี้ก็คือว่าในหลวงแต่เก่าท่านเป็นคนสร้าง
อืม ครับ ครับผม
ใช่แต่ก็ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์เรื่อยมา
ครับ ครับ
จนกระทั่งมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ราวปี 2562 บูรณะเป็นปี
อืม ครับผม
บูรณะอยู่เป็นปีปิดอยู่เป็นปีเหมือนกัน
ครับผมที่แปลกอีกอย่างเนี่ยที่เสาแต่ละเสาเนี่ยที่โอ้โหเสาแบบขนาดใหญ่โตมากๆแต่เสาแต่ละเสาเนี่ยจะมีชื่อกำกับ
ใช่ ใช่เสาเนี่ยเป็นเสาไม้ต้นเดียวนะ
แต่ชื่อครับ ครับ
ที่ว่าสูงจากพื้นด้านล่างขึ้นมาจนกระทั่ง สุดด้านบนถึงคานเนี่ยเป็นเสาต้นเดียวไม้ต้นเดียวท่อนเดียวทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
เรียกว่าหาได้ยากในปัจจุบันมากปัจจุบันไม่สามารถประเมินมูลค่าได้หรือว่าสร้างได้
ครับ
แล้วแต่ละต้นก็จะมีชื่อของบุคคลในวรรณคดี ติดอยู่ทุกเสาทุกต้นเหมือนกัน
ครับ
ติดอยู่ครบทุกต้นเลย
ครับผม
ซึ่งอันนี้ อาตมาภาพเองก็ต้องบอกตามตรงว่าก็ยังหาเหตุผลไม่ได้เหมือนกัน
ครับ <laughs> เพราะไปเดินดูเมื่อกี้มี
นะ
วันทอง
มีวันทองมีขุนแผนมีพระไวย
ขุนแผน
มีขุนช้างมีตัวละครใน
ใช่
วรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน
จะบอกว่ามาบริจาคไว้ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ <laughs> เพราะว่าโดยปกติเนี่ยถ้าเราเห็นตามวัดต่างๆชื่อที่สลักอยู่ที่เสาเนี่ยก็คือชื่อของคนที่มาบริจาค
ใช่ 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 คือว่าศาลาเนี่ยได้รับอิทธิพลการจำลองมาจากศาลาวัดใหญ่สุวรรณารามที่จังหวัดเพชรบุรี
ครับผม
แต่เรามาสร้างและมาสร้างใหญ่กว่า
ครับ
และมีความสูงกว่าด้านในสูงกว่า
โอ้สวยงาม
แต่ที่วัดใหญ่สุวรรณารามที่เป็นสมัยอยุธยานี่จะค่อนข้างที่จะทึบกว่าเล็กกว่าแล้วก็เพดานนี่จะต่ำกว่าหน่อยนึง
ครับ ครับเป็นอีกหนึ่งจุดที่เข้ามาที่วัดราชาธิวาสนะครับก็หลังจากที่ไปกราบนะครับพระประธานที่พระอุโบสถแล้วนะครับก็มาชมความสวยงามได้อันนี้คือบรรยากาศด้านในซึ่งด้านนอกก็สวยงามไม่แพ้กันมาถ่ายรูปมาเช็คอินเข้ามาที่วัดแห่งนี้ได้บอกได้เลยว่าวัดราชาธิวาสแห่งนี้ยังมีความน่าสนใจอีกมากมายรอให้ทุกๆท่านนะครับเข้ามาแล้วก็มาสัมผัสด้วยตัวท่านเองนะครับสุดท้ายอยากให้พระอาจารย์นะครับฝากเชิญชวนคนที่รับชมอยู่นะครับให้มาที่วัดราชาธิวาสแห่งนี้ครับ
ใช่ ใช่ ก็ วัดราชาธิวาสของเรานี่เป็นวัดเก่าแก่วัดโบราณซึ่งมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่น่าสนใจตลอดจนศิลปะแล้วก็ สิ่งสวยงามต่างๆอีกเยอะแยะนะอยากจะเชิญชวนให้ญาติโยมเนี่ยเข้ามาดูมาชมกันซึ่ง บอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพิ่งได้รับการบูรณะเพิ่งได้รับการปรับปรุง ครั้งใหญ่ จนกระทั่งตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์หมดแล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมเนี่ยถ้ามีโอกาสมีเวลาก็เชิญมาเยี่ยมชมมาศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมา ของวัดราชาได้ นะเจริญพรเรียนเชิญทุกคนเลยได้มาดูมาชมศิลปะที่ปู่ย่าตายายได้ฝากเอาไว้ให้กับพวกเราเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ มีอยู่ในประเทศของเราประเทศเดียวไม่มีในประเทศอื่นก็ขอเจริญพรเรียนเชิญไว้ในโอกาสนี้
ครับผมเอาละครับแล้ววันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพระอาจารย์เบ๊นซ์อย่างมากเลยนะครับที่วันนี้พาผมมาเดินชมนะครับความสวยงามของวัดราชาธิวาสแห่งนี้นะครับก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับวัดราชาธิวาสวิหารนะครับอยู่บริเวณที่ใกล้ๆกับโรงเรียนเซนต์คาเบรียลนะครับใกล้ๆเลยนะครับติดกันเลยนะครับเลยมานิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับก็มากันได้นะครับ
จ้ะ ใช่ใช่
สมเด็จโตเนี่ยท่านสร้าง 84,000 องค์ 84,000 พระธรรมขันธ์อย่างนั้นน่ะอาจารย์
ครับ อ๋อไม่ถึงหรอกครับเพราะว่าในยุคเมื่อ100
ครับ
กว่าปี150 ปี170 ปีเนี่ย
ครับ
ประชากรนะครับมีไม่มากปีพ.ศ. 2485 ที่ สงครามสงบแล้วเนี่ย
ครับ
ก็เริ่มมีการซื้อขายตามสนามพระ
ครับ
พวกเม็ดหลวมๆเนี่ยก็จะอยู่แบบหลวมๆก็อีกแบบหนึ่งที่เขาโขลกผสมลงไป
ครับ ครับ
พวกนั้นจะอยู่แบบแน่น แล้วก็จะปนอยู่ในข้างใน แรกทีเดียวนะครับ พระสมเด็จเนี่ยท่านมีอานุภาพ
ครับ
ความศักดิ์สิทธิ์มาก นะฮะอย่าว่าแต่เอามาแขวนเลยนะครับคนที่ได้ยินชื่อสมเด็จพระพุทธจารย์โต สมเด็จวัดระฆังเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องหยุดฟัง